ไปจับหมาก่อนดีกว่า <laughs> จะได้มาช่วยเราตีตอนค่ำ รู้ท่าทางแล้วเพื่อนผมมันไม่น่าจะนอน วิ่งหนีไวมาก <laughs> ก็ต้องถอยห่างไว้ก่อนไง กับ creeper ต้องรักษาระยะห่าง ไม่ได้เดี๋ยวมันบึ้มบั้ม มีผีเหรอ เฮ้ยนั่นไงเพียบเลย นี่ได้เลยตัวแรกก็ได้เลย มันจับกี่ตัวก็ได้ใช่ไหมเข้ม เอ้ยได้สองตัว เช็ด <laughs> ทั้งฝูงต้องได้แต่อุ้ยหมดเรียบร้อยสามตัวมานี่ลุก <laughs> กลางคืนสบายแล้ว โอ้มีตัวที่สี่ช่างมันปล่อยให้มันเกิดบ้างมาเฮ้เรามีคนช่วยสู้แล้ว หวังว่าจะไม่มีตัวไหนตายในค่ำคืนนี้ ไปเร็ว ไปลุยกันนี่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 เจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง มาดิคราวนี้เรามีพวกลุมก็ไม่กลัวมาดิ เอ้าเมื่อกี้เห็นแมงมุมแมงมุมหายเฉย มาแล้ว โอ้ยเออกัดมันลุกกัดมันลุกกัดมันลุก ลูกๆทั้งสามเออเก่งมาก อุ้ย กัดมัน โอ้ย ตาย <laughs> เธอจะไม่ต้องทำอะไรเลยนี่หว่า ตีใครพี่มีพวกนายน้อง เฮ้ยวิ่ง <laughs> skeleton วิ่ง <laughs> skeleton วิ่งหนีหมา กูยังชอบ <laughs> แล้วก็ดูมาอีกสองอีกสองตัวน่าจะจับได้นะอู้มันก็สามตัวเอ้าตีโดนหมา ส่งน้องไปตีบ่อยระวังขิดหมู <laughs> ไปเองอ่ะ ไม่ให้ตายง่ายๆหรอก ตายเป็นไงล่ะ หมามันรีเลือดได้ปะวะ มันรีได้ใช่ปะ <laughs> แต่ยังขำ skeleton เมื่อกี้ <laughs> เจอหมาแล้ววิ่งหนี โอ้ไปตีโดนหมาอ่า หรือให้กินกระดูกแล้วมันอันนี้เหรอ อ๋อไม่นี่หว่าให้กินกระดูกไม่ได้ โอ้โอ้ จัดการมันลูกจัดการมันลูก โอ้ย เอาแล้วมันไม่โหเป็นมิตรวิ่งเป็นมิตรกับ creeper เลยอ่ะ เฮ้ย เอ้า ตายตัวหนึ่ง ไม่ในลูกฉันเอ้ายังนี่ตายโอ้ยังรอดอยู่โอ้คิดว่าตาย เฮ้ยตายนี่เหลือสองแล้วอุ้ย creeper วิ่งหนีไม่ทันอ่ะ โอ้ย โอ้ ไม่ไหวละโอ้ย ต้องรีเลือดก่อน <laughs> ตายไปตัวหนึ่งฆาตกรไม่ใช่ฆาตกร โอ้ย ก็มันตายเพราะ creeper ไง ไม่ได้ตายเพราะพี่สักหน่อย เหลือสองตัวเท่านั้น ต้องให้หมาจัดการอ่ะถ้าเราวิ่งไปอันนี้ด้วยเดี๋ยวตีโดน น้องอีก ไม่โดนไม่น้อง ตาย โอ้ย โอ้เราไปตีไม่ได้ เดี๋ยวโดนหมา <laughs> เรานี่ตีแรงกว่าแมงมุมอีกนะ นี่นี่นี่ skeleton อยากเห็น skeleton วิ่งหนีหมาอีกอะ ไม่โดน เอ๊ะดูมันวิ่งหนีดิ <laughs> ยังชอบ skeleton ไม่ถูกกับหมา เยี่ย โอ้ผีตัวเล็ก อ้าวตายอีกสองโอ้ กูไม่เอาแล้วก็ได้ตายหมดแล้วมา อ๋อแล้วมันมีผีตัวเล็ก โอ้แล้วมันตีอย่างวิ่งอย่างไว อย่ามายุ่งฉันโอ้ยกูตายแน่ๆกูตายแน่ๆกูตายแน่ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขีดหมูของจริงขีดหมูแล้วมันมาเพียบเลย โอ้กูจะตายเออจะตาย เออเอาดิ มาเดี๋ยวครับไอ้น้อง น้องตายหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมีลูกของนิกกี้มา <laughs> ลูกของนิกกี้ลูกของเกียวแล้วก็ ลูกของสโนปมาใหม่ ใครวางกล่องวะเนี่ย หลังรถไฟ